รายงานผลการดำเนินงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้โดยใช้การอ่านและเขียนแจกลูกสะกดคำสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดยนางสาวพิมพ์ชนกโพธิ์ทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านในเมือง สภาพปัญหา ในปัจจุบันยังคงพบปัญหาที่นักเรียนบางกลุ่มมีความลำบากในการเข้าใจและใช้ทักษะเหล่านี้อย่างเต็มที่การที่นักเรียนขาดความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อย่างคล่องตัว มีผลกระทบต่อการเรียนในวิชาอื่นๆ และการพัฒนาศักยภาพในระยะยาวจึงต้องใช้การอ่านเขียนแจกลูกสะกดคำเข้ามาช่วยพัฒนาการอ่านและการเขียน วิธีแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา การออกแบบสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นการพัฒนาแบบฝึกหัดที่เน้นการอ่านและเขียนที่เป็นระบบและมีรูปแบบการแจกลูกสะกดคำที่ชัดเจนสื่อการเรียนรู้ควรมีภาพประกอบที่ดึงดูดความสนใจและมีทฤษฎีรองรับ เช่น 1. ทฤษฎีการเรียนรู้ของพาฟลอฟ 2. ทฤษฎีการเรียนรู้ของวิกโอสกี 3. ทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูม การดำเนินการ ใช้วงจรคุณภาพ PDCA Plan Do Check Act เป็นกระบวนการในการพัฒนา 1. Plan วางแผน วิเคราะห์ปัญหากำหนดเป้าหมายออกแบบนวัตกรรม 2. Do ลงมือทำ ดำเนินการตามแผน 3. เช็ค ตรวจสอบ ประเมินการดำเนินงานวิเคราะห์ข้อมูล 4. Act ปรับปรุงและพัฒนานำมาปฏิบัติใหม่ ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน 1. พัฒนาทักษะการสอนและการจัดการชั้นเรียนครูได้เรียนรู้วิธีการสอนที่หลากหลายและสร้างสรรค์ 2. เพิ่มความมั่นใจและความพึงพอใจในการสอนการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน 3. การพัฒนาทักษะการออกแบบและการใช้สื่อการสอนการออกแบบและการใช้นวัตกรรมบัตรคำทำให้ครูได้ฝึกฝนทักษะในการสร้างสรรค์สื่อการสอนใหม่ๆและการนำสื่อการสอนที่มีอยู่มาใช้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนสะกดคำช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆได้ดีขึ้นและฝึกฝนการอ่านออกเสียงและการสะกดคำอย่างถูกต้อง 2. เพิ่มความสนใจและแรงจูงใจในการเรียนรู้ 3. เสริมสร้างทักษะการทำงานร่วมกันและการสื่อสารจากการทำกิจกรรม จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ